เอาเข้า จะ skill ทันเหรอวะไม่มีเค
มันมีเคไม่มีพระด้วย พระนี่แหละปัญหา บัฟใจแดง
เยอะเยอะ ไปไปน้ำน้ำลงมันดักกันวะ มามาทางนี้ทางนี้ขวาขวา ขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นกลาง ลงบัฟ มันอาจจะอยู่ในกรงนะ
ไอ้พวกนี้มันรออยู่ในกรงมันปั่นติ้วติ้วติ้วอะ
ถ้ามันอยู่ในกรงนี่เรารอให้มันออกมาดีกว่าไม่งั้นพอเราวิ่งเข้าไปตรงประตูประตูมันเล็ก
เออ
เอ็กเอ็กแม่งรวมหมดเนี่ยไปเลย ขึ้นขึ้น
อันนี้เกมไหนเขียน
กงกงกงอยู่ในจริง รอรอเฮ้ยไอ้เหี้ยเมาส์เป็นอะไรเนี่ย
ไปไงโอ้ ปั่นแล้วปั่นแล้ว
รอรอเอออย่าอย่าเข้าไปรอมันออกมา แล้วเข้าตรงหลังมัน
โอ้โหมันจะปั่นได้นะ เออ
อืมแตกหนึ่ง เฮ้ยเราแตกกันหมดเลยเหรอ
หมดฮะมันมันปั่นเลย
เนี่ยถ้าวันนี้เรามีเอ็กเราสู้ฟินิกได้ไม่ใช่เราสู้เอ็มพีได้
ใช่ ปัญหา X ไม่มีอ่ะ
ต้อง ต้องเคว่ะ
แกไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูอันนี้ว่ะ ดูในคลัง รอแป๊บ ดูออกคลังไม่มี เดี๋ยวแป๊บนึงดูเค เข้าไปคำๆมันก่อนก็ได้รอบนึงอ่ะ เอามีกล่องก็เอา มามา เข้าเข้าดิเข้าดิ เชิด นะรอเถิดรอเถิดรอเถิดแล้วโยนเค เชิดเป็นไหนวะ อ่ะโยนโยน
แต่เห็นแกออนตัวทิ้งไว้นะเลยนะ
ที่เดิมทางเดิมทางเดิมขวา ขวาแล้วไปกลาง เฮ้ยเป็นรวมบัฟทางขึ้นก็ได้นะ ถ้ารวมบัฟตรงนี้เลยปัดจะขึ้นเดี๋ยวมันหมดไว
ตอนนี้บ้าน เอ็ม พี เสียบอยู่เนาะแต่ฟีนิกซ์มันไม่มา
มารวมบัฟเลย
ฟีนิกซ์รอบอสอีกอะ
ไม่รู้ อ่าไปขึ้น ต้องรอให้มันออกมา ยิงกระจายกระจายไว้ อยู่ในอะไร ข้างในนะโป่งแล้วรอรอมันต้องเข้านะ
โป่งแล้วโป่งแล้วรอโป่งหาย
ยังไงอย่ามันยังไงอย่ามันก็ต้องออก
โอ้โดนโดน อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยโอมาเอาผมเอ้ย
ผมโดนดึง
เคยเห็นผมโดนโอมาเสือแม่ง
หือ
หมดหมดอย่างไวอ่ะ
ไออิจิโกะแม่ ปั่นยังไกล
ฮัลโหลฮัลโหลรับผมเข้าตู้หน่อยครับ
ชื่อครับชื่อ
ลูกปืนมาแล้ว ลูกเสียภูมิอ่ะ
รับรับผมเข้าที่หน่อยครับ
รับแล้ว หมดอย่างไวเฮ้ยปั๊มปั๊ม
ทำมาตายังเนี่ยยังไม่ทำอีกอ่ะเสื้อผ้า โอ้เลดยังเลดยังไม่ดีเลย <laughs> ยิงยิงกินไปก่อนเลย
มามาจอจอไว้จอไว้
เป๊ปซี่
ไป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 
เต็มเลยยืนอยู่สามฟีนิกซ์มาแล้ว คิวใครวะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยตีตีแม่งก่อนเลยเออตัวโตเด็กๆทั้งนั้นแหละ เอารวมรวมยนเค เคมีไหมเคเอาไป เลเซอร์เลยเลเซอร์เลย
อะไรไวๆวะ ลิงตี้ลิงตี้ ลิงตี้ไปเอาไอ้ไอ้แมงสาบเข้ามา เอาเพิ่มเอาหัวตี้ผมหน่อยผมจะเอาเอาแมงสาบเข้ามาพระ
เราผมชนได้
เฮียเบิ้มเฮียเบิ้ม ขอหัวมาตี้หน่อย
ผมชนได้ มาไปพร้อมพร้อมขึ้น
โอเค
เราก็ไม่มีเอ็กเล่นยากอยู่ดี
เดี๋ยวมันมา อืม พระก็
ต้องรอ
เอ็กสำคัญสุดอะเอ็กอะ อย่างรวบ
เอ็กซ์สำคัญสำคัญสุดแล้วต้องรอมันออก
ดักแม่งตรงนี้มึงหัวมึงโผล่มาเหรอ
ยังไงมันก็ออก เฮ้ยมันมีกี่ตัววะเอ็กอะ
ไม่รอด โอ้โหนี่เจอไอโอมาเซสเกะ
ไม่ได้ไม่มีเอ็กอะไม่มีเล่นไม่ได้เลยถึงมีพาร์คเล่นยาก
ผมมีนะเอ็กแต่ว่าอาอาหลงยังไม่ทำ skill ให้เลย ใส่เซตตำนานไอใส่เซตมังกรขาวทั้งเซตอะ ลองก่อน เปลี่ยนไม่ได้
เออเรากูแบบทำไมเนี่ยจอจอจอ เข้าไป ให้ตามพี่โอได้ไหมวันนี้
ใครมีเบอร์อาเชิดอะ อาเชิดมีเบอร์ ด่วนเลย อ้าวทำไมผมพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้วะ
มามาโยนกล่องโยนกล่องโยนกล่อง โยนโยนโยนไป เลเซอร์ ที่เดิมที่เดิมที่เดิม รวมบัฟ รวมบัฟแล้วขึ้นรวมบัฟแล้วขึ้น เอา
ไอ้
เฮ้ยทำไมผมไม่ติดโป่งวะ
เดี๋ยวผมดักฝั่งนี้ให้มันออกมา
เข้าไปเลยเข้าไปล้วงเลยเข้าไปล้วงเลย เฮ้ยทำไมตีมิดวะไอ้เหี้ยไอ้แกนแปดอะไอ้แกนแปดมันตีมิดวะไอ้เหี้ยมันต้องขนาดนี้
เออมีทุกดอกเลย เอาเพื่อไอโอมาสเกะ เดี๋ยวผมคนเดียวเนี่ย <laughs> ไม่นอนตาย
เฮ้ยตีมิดได้ไงวะไอ้เหี้ยงงเลย
นอนตายกันหมด ไอ้ทีมแล้ว อาเชิดสายตรงด่วน
เนี่ยถ้ามีเอ็กตีมาโอ้โหสู้แบบหวานๆนะ
แกอยู่ไหนวะแกอยู่ตลาดแหละ ไอโอมาสเกะไม่ให้ผมเทรด
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มันไม่ให้ผมขยับเลยวะ ใจจืดใจดำขนาดไหนวะเนี่ย ตีมันไม่เข้าอ่ะ ไอ้น่ะ
มิดมิดเฉยอ่ะ อ่าอยากพามาพารอบนึงอ่ะ
ฮะ
ไป ไป ไปแรงรอแดงรอแดงรอแดงไป
เอาเน้นๆเลยนะ
เดี๋ยวไปรวมมัฟอีกที ทีเดิม
ลุย เอาแค่หนุกๆพอไม่พร้อมขาดเอ็กซิม
อืม
นี่ไง
เอาเฮ้ยเจอก่อนเลยเฮ้ย
เอ้ยตัดโอ้โห มันดักเลย ดูมันปั่นดูมันปั่น
โอ้โหดูมันเอาแต่ผมเนี่ยมาตายไม่ทันได้ตีอ่ะมันรวบไปรวบมา
<laughs> ปั่นแห้ง
<laughs>
ใจใจจืดใจดำปั่นอะไรขนาดนั้น โจมผมไม่ถึงแล้วมั้งเนี่ยโจมมัน drop ลงมาแล้วสี่ร้อยห้าแปดเอง
เอาไง เอาไงดีวะพวก
ใครตัวเสียบของเราอ่ะเสียบไม่ได้
เสียได้ไงอ่ะเสียก็ตายอยู่ดี
ก่อนจบอ่ะ ก่อนใครใครเป็นคนเสียบอ่ะ
ก็ดูหัวเลย
ดูไง เอาเบิ้มมา
อืม
เราไปเสียบบ้านอื่นไหมเอาบอสก็ยังดีกว่าถ้าแบบเวลาใกล้จะจบแล้ว
ไม่ดีอะบอสมันก็ไม่ได้ drop ของอะไรดีเลย
ดอกของไม่ดีอ่ะ
ไม่ดี drop แล้วก็ drop ไปกี่ชิ้นเอง มันไม่ได้เหมือนบอสที่บอสไปหาของนี่มันบอสธรรมดา
อ๋อ ตายเลย
ไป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  หาหมดแล้วโยนเทเลย
ดักแล้วมั้งเนี่ยว่า เอาฟินิกมันไม่มาวะหรือมันจะรอมาทีหลัง
ไม่รู้อะ ไม่รู้มันถ้ามันจะมามันต้องมาแล้ว
โอ้โหมันไม่ให้บัฟเลยอ่ะใจคออ่ะ
กูยังไม่ทันจะบัฟเลย
เฮ้ยแมลงสาบตีตีอะไรร่วงเลย เจาะจมสูงขนาดนั้นเลยนะ
อืม ไม่ไหวอ่ะ เข้าไปก็เหมือนเดิมสภาพเดิมเลย
อืม
เอาไงดีเพราะว่า
<coughs>
โอเคแบงค์ไม่เป็นไรแบงค์ แบงค์พักเลยแบงค์พักเลย
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ที่ฉันอ้วนก็เพราะว่าฉันหยุดกินไม่ได้ร้องงี้ไหม เพลงใหม่แหละ
โอเคแบงค์แบงค์ไม่ต้องฝืนเนี่ย
ไม่ทันได้โยนอะไรเลย ล่วงนะครับ เอ็นคอเอ็นข้อมืออักเสบ
แบงค์พอแบงค์อ่ะแบงค์พัก
ชุดทับหมด
เอาไงเชิด
นี่ไงนี่ไง
มันเข้าไวละเริงไปแล้วโค้งอ่ะตรงเดียวดิ
เวลาเสียโอไปแล้ว กดมาก่อน
ไปกดถึงไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย เราเราเราหน้าวะ
ใครจะ ใครจะช่วยอยู่
บัฟก่อน มันเล่นเราหน้านี่เลยวะ เล่นกูหน้านี่เลยพวกมึง
อืม
มึงหนีทำไม เป็ดจกปูนมึงอะ มึงไม่ต้องเล่นเป็ดจกปูน เอาเฮ้ยทำเป็น มันกำลังลงพวกอยู่ สู้เขา สู้เขาทาเคชิ มันไปหมดแล้ว
เรามันเข้าก่อนนะเอางี้รอรอมันเข้าก่อน
เนี่ย
รอมันเข้าพอมันตีเรารอรอรอซ้อน ตาจอมันเข้าไปยัง
เข้าไปหมดแล้ว
เข้าแล้วนี่จอเลยจอเลย จอจอจอ เฮ้ยมีกล่องอะไรวะเนี่ย เข้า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 กล่องหมดนะ
ไม่รู้
ใครมีกล่องอะไรโยนไปเถอะกล่องซื้อใหม่ได้ แต่ต้องไปตลาดนู่นน่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะให้โยนเปล่า
อ้าวเพราะมันไม่เข้าเพราะมันออกมาว่ะ
เฮ้ยค้าง
เอาดิอีกดอกเดียวตายโอ้โห
ให้มันลงตีเป็ดตีเป็ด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 อยู่บนน่ะเอาเอาเป็ดก่อนเลยคนเดียว
เป็นไง
เฮ้ยมิดว่ะ
ไปไหนไปไหน
ไล่ไล่สโลเชิญเชิญสโลเอาดึงเฮ้ยเอ้ยทำไมดึงไม่ได้วะ
ดึงดึงติด
ตายเออเอาไอโมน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 ไม่รอดหรอก
ไอ้มูเนี่ย ไอ้มูเนี่ยหลายรอบแล้วมึงเนี่ยตายก็เถอะเออใครปั่นวะ
ต่อเลยต่อเลย ไอโอไอโอไอโอมา เฮ้ย
โอ้ยมันเข้ามาหลังเพียบเลย
เอามัน โอ้มันมีฟีนิกซ์อีกด้วย
โอ้เอ็มพีเอ็มพีนี่หว่า
จากเอ็มพีเราฟีนิกซ์
ฟีนิกซ์หมดแล้ว ฟีนิกซ์ตายหมดแล้ว เอ็ม พี มันมา
ไม่เห็นนะไม่เห็นเอ็มพี
เออ นั่นอยู่ไหนวะ
ไม่เห็น เอ็ม พี ไอ้ตีเล่นกับแม่งข้างหน้าเลยมันมันจะได้ไม่ต้องเข้าเออเล่นกับแม่งไปเลย เปิดให้เอ็มพีได้
ว้าวโอ้มันลดมานาว่ะ
เอามันเข้าแล้วอ่ะไปไปจอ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  จอ บอกแค่จอนะ
เข้า ยังนะ
จอนะจอเอาเข้า
ลูกเสียภูมิเลย
เนี่ยเดี๋ยวรอเอาฟีนิกซ์ตรงนี้ก่อนเนี่ย
ไปไหนจ้า
ค่อยเดี๋ยวก่อนลองตีดิตีได้ยังตีได้เอาเลย ไป
ตาย
เลื่อนมา
ไปสู่ที่ชอบ
ไปกลางไปกลาง มันน่าจะอยู่แท่นเสียบ
เออไปเลย ไป
ขึ้นมา
มันมีชุดทับไม่เฉยเลยเนี่ย
ตรงมายาวๆรอบับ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 กดขึ้น
ชุดทับหมด ไปหลังเข้าหลังเข้า
ไอ้ข้างหลังหลังหลังไม่แจ้งเลยหลังมาไม่แจ้งเลย
ทะลุหลังมาแล้ว
ใครดูหลังเมื่อกี้ใครดูหลังปะเนี่ย
หืม ไม่มีไม่มีไม่มีคนดู
ไม่ดูให้เลย
มันสเต็ปเดิมอ่ะวนอ้อมมาหลังอ่ะ
ฟีนิกซ์น่าจะอยู่ข้างบนนะ เอางี้เอางี้เดี๋ยวเราเข้าไปปุ๊บเราเข้าซ้ายก่อน ตีแม่งเลยไอ้เด็กประถมอะเอาให้มันลงนะมอน
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ย
<laughs> มาจอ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 
ไม่ขโมย
จอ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 
เออพวกนี้แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
เข้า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 
พวกนี้สายเหลืองนี่หว่าเข้าข้างหลังเนี่ยพวกนี้
เราเราเราต้องไปถึงปุ๊บเราต้องไม่ต้องไม่รีบขึ้นขึ้นที่เสาอะ
อ่ะ
เราอาจจะไปซ้ายก่อนแล้วตัดที่เลเซอร์ก่อนรอบนึง เห็นปะไปซ้ายซ้ายซ้าย
ไป ย้ายที่ใหม่นี่ไง
เนี่ยเจอเลยข้างล่างเลยเจอเลยใส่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 เลย
ตัดแล้ว ตาย
โอมาโอมาจะตายโอมาโอมา
ดึงออก ตัดตัด
เฮ้ยเฮ้ยฟีนิกซ์อยู่หลังฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์
ดึงเสียโอ
เดี๋ยวโอตาย
จบ
เด็กประถมตาย เราบันไดเราบันไดนี่แหละเฮ้ยเลเซอร์ดีกว่าเลเซอร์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 
เลือดนักสู้ไม่ได้มี ทันไหมเนี่ย
ไปซ้าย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 
ถ้าไม่มีตัวรวบก็น่าสนุกเนาะแบบว่าตีไหนไม่มีตัวรวบเนี่ยสู้เราไม่ได้เนี่ย
ลงลง มาเฮ้ยเจอเจอเจอไอโอไอโอไอโอ
ไอโอ ตาย
บัฟบัฟบัฟไปพร้อมบัฟไปพร้อมแล้วลง แล้วตัดข้ามไปฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวผมจะตัด skill มาให้เล่นเลยพวกมัน
ไปไปบัฟพร้อมยังรอใจแดงรอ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 ก่อนรอก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาก็ใส่เลย
ตัดไปหนึ่งดอกเดี๋ยววิ่งดูดหลังมาก่อน ดูดหลังมาแล้วดูดหลังมาแล้วรอมา
ไปไปจี้ไปไปไปจี้ห้องหลังหน่อย ไอ้เซ็กอีกทีเดียวไอ้เซ็กอีกทีเดียวตายโอ้ยผมตายก่อนว่ะ ตีได้อยู่เนี่ย ถ้าตายเกิดเลยนะไม่ต้องรอ
ไม่ตายวะ โอ้โหสองหนึ่ง
เด้งเลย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 สองคนเด้งเลย
เร็วมา เออมึงไม่ไม่ตายอ่ะเกือบตายแล้วนิดเดียวอ่ะ จมไม่มี
ไปไปจอเลยจอเลยจอเลย
เดี๋ยวต้องขี้เล็บเนี่ย
จอเลยจอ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  เข้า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  มีกล่องโยนกล่องกล่องหมดบอกนะ เฮ้ยมันมันตัดกันแล้วมันมันตัดกันเองอยู่มันตัดกันเองอยู่ กล่องหมดอาเวนตะไล ใครโยนอ่ะไปไปไป
ไม่รู้อ่ะ ไป
ไปแดงแดงแล้วไปเลย ที่เสาเอ้ยไม่ใช่ไปเลเซอร์ก่อนเลเซอร์ก่อน เลเซอร์เสร็จแล้วไปไปไปขวา
เดี๋ยวผมผ่าวงไปเล่นข้างหลังให้
ขวาบัฟบัฟบัฟเราบัฟบัฟมาขึ้น น่าจะในกรง ถ้าในกรงไม่มีออกซ้าย ขึ้นมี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 
ยังไงซ้ายมา เราจังหวะ
มามาซ้าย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 มันอยู่ซ้ายด้วย
เราจังหวะก่อน
ขึ้นไอ้ซ้ายมีซ้ายมีแยกขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เอ็ม พี เอ็ม พี มันอยู่หลังด้วยขึ้นเลยขึ้นเลย ไอโอตายโอตายโอตายไอโอตายไปขึ้น
ตัดตัดตัด โดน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  อืม นี่ไง
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
วาร์ปหนีเด้งหนีกดเลย
เอาเลยแล้วมา มาขวามาขวารีบมาขวารีบมาขวาเดี๋ยว เอ็ม พี ซ้อนลงกลาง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  เอากลางให้ไวลงกลางให้ไวบัฟบัฟ ลงไม่ใช่กลางกลางเลเซอร์ตรงมา
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงมา
เล่มา
ตรงกลาง
ไม่เสียบเลย
ตรงกลาง ไอ้หนู ไม่ใช่กลางเลเซอร์
กลางไหนกลางขวา
ช่องกลางใช่กลางขวา
โอ้ยกลางกลาง
เราบอกมาขวาแล้วลงกลางมาขวาแล้วไปลงกลาง
มันไม่มีโลกมันก็ทำอะไรไม่ได้
ไปไหนดีวะ ลงเลเซอร์ลงเลเซอร์ลงเลเซอร์ ตัดข้ามไปตัดข้ามไปตัดข้ามไป ขึ้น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  รอรอรอรับรับ
ตัดไปก่อน
รอลึกกงนะรอลึกกง เอาโบยก่อน โบยโป่งใหม่รอบหนึ่ง เออโบยแล้วเหลือโป่งโป่งปุ๊บขึ้นเลย โป่งแล้วขึ้นเลย
ไป จะลอยเฉย
เอาไปเลยเอาไปเลย
มันอยู่ในกรงมันอยู่ในกรงมาแล้วออกมาแล้ว
เอาเอากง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 เลยเอากงเลยตอนนั้นตอนนั้นไล่ไล่ออกไปแล้วไม่เข้าเราไม่เข้าเราเอ้ยฟีนิกซ์ไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดักทางนี้ให้ ไม่ต้องเข้านะ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไอ้
ตัดตัดตัด
โอ้ยโอ้ยโดนรวบอย่างเดียวเลยเฮ้ยโอ้ยออกไม่ได้เลย
เด็กประถมว่ะ มึงเล่นกับกูเด็กประถม
โดน double kill อ่ะ ผมจะ
เสี่ยว
เฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ยเอา เอ็ม พี ตัวตรงหน้าที่ผมจะเสียบ เอ็ม พี เอ็ม พี ไอ้เหี้ยไม่มีแผ่นคุยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ที่นี่ เฮ้ยโทษโทษโทษลืมซื้อแผ่น
ตายแล้ว สามนาทีด้วย
เฮ้ย
ไอเล่นมีแผ่นไหม
มามาเลเซอร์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 ยังไงเราก็เสียบไม่ได้หรอก
ไปไป
เพราะเนี่ย เอ็ม พี มาเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ขวาเฮ้ยซ้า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 ยกลางซ้ายกลางซ้ายกลาง
สายกลาง
ซ้ายกลาง เอ็ม พี อยู่เลเซอร์ลงเลเซอร์ลงเลเซอร์ลงเลเซอร์
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยลงเลเซอร์เอ้ยถอยมาเลเซอร์ก่อน buff buff เลเซอร์ก่อน
มาแล้ว
เอ้ยมันมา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 
ไปหลบหลบหลบแล้วให้มันตีก่อน ผมไม่มันรัวนี่เลยว่ะมันแขนอะไรกู มันแขนอะไร
ไอ้เซ็กตายไอ้เซ็กตายเฮ้ยเอาหน่อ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 ยเอาเหี้ยตายหมดเลยอ่ะ
ผมโดนผมโดนมันหลุดมาหาผมหมดเลย เล่นตัวแรก
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวซื้อแล้วแผ่นหนึ่งเข้าไปวิ่งเสียบเล่น ยังไงถ้าเราถ้าเกิดเสียบเมื่อกี้มันก็ดักอยู่แค่กลางไงต้องเสียบไม่ทันหรอก
ฮะ
เฮ้ยเข้าเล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 ย ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วมันมันมันตายสองตีนี่เราเราเสียบเลย กล่องมีปะกล่องกล่องกล่องเฮ้ยเอ็มเอ็มพีแตกเหรอวะ
มันตีแตกหมดแล้วมั้งน่ะ
แทงไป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  ไปไปดึงดึงออกมาก่อนนะ
หลุดหลังให้ไหม เอ็ม พี ตายหมดเลยอ่ะ
ขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะเฮ้ยขึ้นเลยดึงตัวเสียบเฮ้ยดึงตัวเสียบดึงตัวเสียบดึงตัวเสียบไปก่อนดึงตัวเสียบไปก่อนดึงตัวเสียบดึงตัวเสียบเข้ายังไงก็ได้เอาตัวเสียบไปได้ดึง
นี่ไงนี่ไง เออดึงไม่ได้ โอ้โหไม่หลุดมันเล่นมันไม่ผมไป
ดึง
ออมมาตั้งไกลไหนไหมจะถึงอยู่แล้ว
เออมันเสียบได้อะไรเงี้ย
เอ็ม พี ไม่ทันละ
เกิดแล้วเกิดแล้วไม่ถึงไม่ทัน
อ้อมไปตั้งไกลโอ้โหล่วงเลยอ่ะ ของไม่พร้อมเลย ของไม่พร้อมเลยนะชุดทับก็ไม่มี หมดอายุหมดทุกอันเลย
เดี๋ยวมันก็ส่งขิงกันเองไง
ฮะ
มันได้มากอยู่แล้วนาทีเดียวเอง
พอยัง
ตีแม่งเลยตีตีนอกเลยตีนอกเลยตีแม่งเลยตีแม่งเลยไม่ทันหรอกนาทีเดียวอะ
ไปดักตรงรถเมล์อันนี้ไงมาแล้ว
เนี่ยตีเอ็มพีอะตีตีเอ็มพีอะตีไปเลย
เอาดิ อือตายสอง มึงไปไหนไม่ต้องขับรถมึงอะล่วงอยู่นี่แหละ <laughs> อุบัติเหตุรถคว่ำ แกแต่ดักดักดักไว้อย่าให้มันวิ่งผ่าน
ไปไปไปกลับ
ไปแล้ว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 ดักมันดักตีมัน นี่แน่ล่วงไปสิมึงอะ สัตว์แกนแตดล่วง <laughs> แกนแตดด่าผมอะ skill <laughs> เดียวหลับ <laughs> เป็นไง สัตว์เลย ของจริง ขนาดของไม่เต็มสูบวะเนี่ย